นี่เรามาหาคำตอบกันระหว่างแอมป์กับคำว่าวัตต์นะครับ ทางอะแดปเตอร์ทุกรุ่นนะครับ จะมีเขียนสเปคไว้นะครับ ว่า ห้า โวลต์ สาม แอมป์มั่ง ห้า โวลต์ สองจุดสี่ แอมป์มั่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าแปลงมาเป็นวัตต์แล้วจะแปลงออกมาได้ยังไงนะครับ มาดูเลยครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ เขียน ยี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็มีฝั่งหนึ่งเป็น ห้า โวลต์ สามจุดสี่ แอมป์นะครับ ก็เท่ากับ สิบเจ็ด วัตต์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แรงดันไฟ สิบเจ็ด วัตต์นะครับ มาดูรุ่น คิว สิบห้า นะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็น ห้า โวลต์ สาม แอมป์ก็เท่ากับ สิบห้า วัตต์ ถูกไหมครับ ง่ายๆเลยครับผม แล้วก็มาดูรุ่น คิว สิบสาม ต่อเลยครับ รุ่น คิว สิบสาม นี่คือ ห้า โวลต์ สองจุดสี่ นะครับ ก็เท่ากับ สิบสอง วัตต์นะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากคิวขายส่งราคาโรงงานไว้ด้วยนะครับ